วันนี้เราจะมาพูดถึงราชินีแห่งพระเครื่อง ที่มี background แห่งเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่น่าทรงจำ สร้างโดยสตรีผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินพิษณุโลกสองแคว นั่นคือพระนางพญา แค่ชื่อก็สัมผัสถึงพลังอำนาจ วาสนาและบารมีเลยค่ะ ซึ่งมีความเชื่อกันว่า ผู้ใดมีพระนางพญาไว้ในครอบครอง บุคคลผู้นั้นจะทำให้ผู้ใต้ปกครองรู้สึกยำเกรง ประดุจนางพญาค่ะโดยพระนางพญาหรือราชินีแห่งพระเครื่องนั้นเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคี บางคนอาจจะไม่รู้ว่าพระเบญจภาคีคืออะไรใช่ไหมคะ เบญจภาคีก็คือพระเครื่องทั้งห้า ซึ่งเป็นสุดยอดพระเครื่องของเมืองไทย เป็นเซตพระเครื่องที่เหล่าเซียนพระนักสะสมปรารถนาจะได้ครอบครองสูงสุด สุดยอดแห่งพุทธคุณ ซึ่งเป็นสุดยอดพระของแต่ละยุคสมัยค่ะตัดกลับมาค่ะ พระนางพญา เป็นพระเครื่องเนื้อดินที่พบในกรุเจดีย์วัดนางพญา วัดดังของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ สร้างในสมัยสุโขทัย วัดนางพญาได้รับการทำนุบำรุง และปฏิสังขรณ์โดยพระวิสุทธิกษัตรี หรือพระนามเดิม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระสวัสดิราชธิดา ซึ่งพระนางเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและพระสุริโยทัยค่ะพระวิสุทธิกษัตรีเป็นพระมเหสีในพระมหาธรรมราชา พระองค์เป็นพระชนนี หรือแม่ของพระสุพรรณกัลยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรส ซึ่งในยุคปัจจุบันเราจะรู้จักพระองค์ในหนังฟอร์มยักษ์หลายเรื่องค่ะ เช่นภาพยนตร์สุริโยไทย ภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่มีอยู่หลายภาคด้วยกันรวมถึงละครต่างๆ ที่ได้พูดถึงสงครามในยุคสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งก็มักจะเจอพระองค์มีบทบาทอยู่เสมอ แต่ก็มีเพียงคนเฉพาะกลุ่มเท่านั้นค่ะ ที่รู้ว่าครั้งหนึ่ง พระองค์ได้สร้างพระและอุปถัมภ์วัดแห่งหนึ่ง ในช่วงที่พระองค์เป็นแม่เมือง ประทับอยู่ที่พิษณุโลกค่ะวัดนางพญานั้นตั้งอยู่ติดกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุและวัดราชบูรณะ ซึ่งพระนางพญาในยุคแรกที่จัดสร้างโดยพระวิสุทธิกษัตรีนั้น พระองค์ทรงสร้างพระนางพญาขึ้นในคราวบูรณะปฏิสังขรณ์วัดราชบูรณะราวปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อย ค่ะและตามคติความเชื่อของการสร้างสิ่งมงคล ไม่ว่าจะเป็นเจดีย์หรือฐานพระหรือในองค์พระพุทธรูปก็มักจะใส่ของมีค่าไปด้วยในจุดนั้นๆ เพื่อเป็นพุทธบูชา และตามด้วยพระพิมพ์ขนาดเล็กไว้ในกรุ ซึ่งส่วนใหญ่จำนวนที่ใส่เป็นพุทธบูชานั้น มักจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามคติความเชื่อค่ะ ซึ่งในการบูรณะวัดครั้งนั้น พระวิสุทธิกษัตรี พระองค์ก็น่าจะใส่พระพิมพ์นางพญาเหล่านี้ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งคติความเชื่อแนวนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใหม่เลยค่ะ เพราะจะพบได้ทั่วประเทศไทย และยิ่งแถวอยุธยาก็จะพบได้เกือบทุกวัดค่ะ ตัดกลับมาค่ะ ซึ่งพระนางพญาเป็นพระพุทธปฏิมากรรมขนาดเล็ก พระพิมพ์เนื้อดิน ประทับปางมารวิชัย รูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วอย่างทรงเรขาคณิต ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระนางพญาค่ะพระนางพญาเป็นพระเนื้อดินผสมว่าน และเกสรดอกไม้ ปรากฏแร่กรวดทรายผสมผสานคลุกเคล้า กดเป็นองค์พระแล้วเสร็จจึงนำไปเผา จำนวนพระที่สร้างคือ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ครบถ้วนตามจำนวนพระธรรมขันธ์ ส่วนพระนางพญาในยุคหลังนั้นก็พบเจออีก และกล่าวกันว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเป็นผู้อำนวยการสร้าง รูปทรงขององค์พระสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมมูลเหตุการสร้างพระนางพญาของสมเด็จพระนเรศวรนั้นมีที่มาจากการที่พระองค์ทรงเป็นองค์อุปถัมภกพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังมีพระอาจารย์ที่เป็นประมุขฝ่ายสงฆ์ที่เชี่ยวชาญทั้งด้านคันถาธุระและวิปัสสนาธุระ พระองค์จึงสร้างพระเครื่องเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดศาสนาพุทธ ทั้งใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจของประชาชนในขณะนั้นให้อยู่ในกรอบศีลธรรมอันดี รวมถึงเป็นขวัญกำลังใจให้เหล่าทหารในยามศึกสงคราม มีพุทธคุณที่เน้นในเรื่องป้องกันพยันตรายไม่ให้เข้ามาแผ่วพาน อยู่ยงคงกระพัน เกิดเมตตามหานิยมจากผู้พบเห็น ซึ่งพระนางพญาทั้งสองยุคนี้เนี่ยนะคะ ก็จัดว่ามีอายุการสร้างที่ใกล้เคียงกันค่ะ มีพุทธคุณที่เหมือนกัน คือเน้นหนักไปในเรื่องของทางแคล้วคลาด อยู่ยงคงกระพัน เมตตามหานิยมได้ผ่านพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลัง ใช้วิธีอัญเชิญเทพ เทวดา ฤาษี พระสงฆ์ผู้ทรงศีล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองพิษณุโลก ร่วมกันปลุกเสกกันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ พุทธลักษณะนั้น ในบรรดาพระเนื้อดินของชุดเบญจภาคี พระนางพญาเป็นพระดินเผาที่มีเนื้อหยาบที่สุด มีเนื้อสีอิฐแดงเหลือง เนื้อเขียวเนื้อต่ำ มีทั้งมวลดินมงคล มวลเม็ดทรายแทรกปนอยู่ในเนื้อมาก เรียกกันว่าเม็ดแร่ค่ะ ซึ่งมีอยู่ทั่วองค์พระ มีส่วนผสมมวลสารเหล็กไหล เหล็กน้ำพี พระธาตุมีสีขาวขุ่น พระธาตุสีชมพู ผงถ่าน ใบลาน เกสรดอกไม้ร้อยแปดว่าน น้ำมนต์ทิพย์ กดเป็นองค์พระแล้วเสร็จจึงนำไปเผา ซึ่งพระส่วนใหญ่จะมีเนื้อผสมว่านน้อย หรืออาจจะไม่มี เนื้อพระจึงดูค่อนข้างหยาบ แต่แข็งและแกร่งมากค่ะ ที่เป็นเนื้อละเอียดจะผสมว่านมาก ทำให้เนื้อพระมีความนุ่มมากกว่า แต่ก็มีพบเห็นได้น้อย แต่เรื่องจุดประสงค์การสร้างตรงนี้ก็มีหลายกระแสนะคะ บางกระแสก็กล่าวขัดกัน เพราะในสมัยโบราณไม่นิยมแขวนพระกันค่ะ แต่จะใช้ของขลังอย่างอื่นเป็นหลัก ส่วนองค์พระขนาดเล็กนั้นจะอยู่ในวัดเท่านั้นค่ะ และพระขนาดเล็กผสมด้วยแร่ที่มีค่าเช่นนี้ ก็เพื่อเป็นพุทธบูชา เป็นเกียรติยศขององค์พระมหากษัตริย์หรือชนชั้นนำในยุคนั้นๆ โดยทางประวัติศาสตร์แล้วมีจุดประสงค์การสร้างไว้เป็นพุทธบูชาตามความเชื่อ แล้วใส่ไว้ในเจดีย์หรือองค์พระขนาดใหญ่พอสมควร พร้อมของมีค่า ดังที่แอดมินได้เล่าไปข้างต้นนั่นเองค่ะ ซึ่งใครจะเชื่อแบบไหน แอดมินก็ไม่ขัด แต่ขอเล่าไปหลากหลายมุมมอง เพื่อประโยชน์ของท่านผู้ชมค่ะแต่กลับมาที่องค์พระนางพญาค่ะ พระนางพญาได้รับอิทธิพลทางพุทธศิลปะมาจากสกุลช่างสุโขทัยในพระราชสำนักโดยตรง ด้วยเมืองพิษณุโลกและสุโขทัยมีความใกล้ชิดกันมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์พระร่วงเป็นใหญ่ในดินแดนภาคเหนือ พิมพ์ทรงของพระนางพญาเด่นชัดมาก หากเปรียบเทียบกับพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยในเรื่องสัดส่วนส่วนทรงศิลปะซึ่งอาจกล่าวได้ว่าการสร้างพระนางพญาเป็นการสืบสานศิลปะสุโขทัยบริสุทธิ์ในรูปพระเครื่องที่ชัดเจนไม่บิดเบือน พระพุทธปฏิมาแบบนูนต่ำในรูปทรงสามเหลี่ยม ประทับนั่งปางมารวิชัย สวดทรงองค์เอวอ่อนหวาน ละมุนละไมและงามสง่า จึงเป็นพุทธลักษณะที่มีความงดงาม สง่า อันเป็นที่โดดเด่น โดยจะเน้นบริเวณอกที่ตั้งนูนเด่น และลำแขนทอดอ่อนช้อย คล้ายกับอิสตรี จึงได้รับสมญาว่าราชินีแห่งพระเครื่อง ซึ่งองค์พระส่วนใหญ่มีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว องค์ขนาดปานกลาง ไม่เล็กหรือใหญ่มาก ฐานกว้างประมาณ สอง เซนติเมตร สูงประมาณ สองจุดแปด เซนติเมตร พื้นผิวด้านข้างไม่เรียบนัก พลิกดูด้านหลังบางองค์ จะพบว่ามีรอยลายนิ้วมือของพระหรือครูบาอาจารย์ปรากฏอยู่ มักมีเม็ดผดปรากฏนูนขึ้นมาจนกระทั่งสัมผัสได้ มีหลายสี ได้แก่ สีดำ สีมันปู สีแดง สีดอกจำปี สีดอกพิกุลแห้ง สีหัวไพรแห้ง สีขมิ้นชัน สีเขียวใบไม้ สีเขียวมะกอกดิบ สีเขียวคลุกหิน สีตับเป็ด สีสวาด สีอิฐ บางองค์ก็ยังมีสภาพสมบูรณ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพียงแต่มีคราบไคลขี้กรุฝังอยู่ในเนื้อขององค์พระเท่านั้นค่ะพระนางพญาจำแนกได้หลายพิมพ์ ได้แก่ พระนางพญาพิมพ์ใหญ่ คือพระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ พระนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง พระนางพญาพิมพ์เข่าตรง ซึ่งแบ่งออกเป็นสองพิมพ์ คือพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงธรรมดา พระนางพญาพิมพ์เข่าตรง พิมพ์มือตกเข่า ส่วนพระนางพญาขนาดเล็กที่เป็นที่นิยมที่สุด ก็คือพระนางพญาพิมพ์สังฆาติค่ะตัดกลับมาในยุคพาร์ทปัจจุบัน การแตกกรุของพระเครื่องนางพญานั้น คือว่าเมื่อตอนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเสด็จประพาสเมืองพิษณุโลก เพื่อทรงทอดพระเนตรการหล่อพระพุทธชินราชจำลอง และในการนั้นก็ได้ทรงเสด็จประพาสวัดนางพญาด้วยสันนิษฐานว่าทางวัดนางพญาก็คงพัฒนาปรับปรุงเคหสถานเพื่อเตรียมรับเสด็จพระพุทธเจ้าหลวง และสร้างศาลาที่ประทับไว้ จึงได้พบพระเครื่องกรุพระนางพญา และมีการคัดเลือกพระองค์ที่งดงามขึ้นทูลเกล้าถวาย และถวายราชวงศ์ใหญ่น้อย ตลอดจนแจกจ่ายข้าราชบริพารที่โดยเสด็จมาด้วยค่ะก็เป็นอันจบเกร็ดความรู้ในวงการพระเครื่องค่ะ ที่มีภาพพื้นหลังเกี่ยวข้องกับบุคคลในประวัติศาสตร์ อันเป็นที่เคารพรักของคนไทยทุกคน พระวิสุทธิกษัตรีและสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ทรงเกื้อกูลค้ำจุนศาสนา สร้างขวัญกำลังใจแก่เหล่าทหารกล้า และประชาราษฎร ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารแห่งพระองค์ซึ่งในปัจจุบันวัดนางพญาแยกอาณาเขตมาจากวัดราชบูรณะ โดยแต่เดิมวัดนางพญาและวัดราชบูรณะมีอาณาเขตติดต่อกันค่ะ แต่พอมีการสร้างสะพานสมเด็จพระนเรศวร และสร้างถนนตัดผ่าน จึงแยกวัดนางพญาและวัดราชบูรณะอยู่กันคนละฝั่งถนน วัดนางพญาจึงเหลืออาณาเขตเล็กๆเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่จะไปตามรอยประวัติศาสตร์ แอดมินก็แนะนำให้ไปทั้งสามวัดนะคะ เพราะมีความเชื่อมโยงกัน วันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ